นี่เป็น กากมันจากโรงแป้งมา กากนี้เขาเรียกกากดิน ก็เอาสองชนิดนี้มาผสมกัน
ไปซื้อมาจากไหน
อ่าโรงแป้งทั่วประเทศมีแต่ว่าที่นี่ใกล้ที่สุดก็อยู่ที่พระยืนอันนี้เราหมักนอกแปลงทำไมต้องหมักทีเนี้ย หมักเพื่อว่าให้ให้แป้งที่ได้มาเป็นหัวมันเนี่ย หัวมันมันมาจากโรงงานเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้มันเป็นชิ้นสดๆเนาะ พอเป็นชิ้นสดๆนี้เราต้องหมักให้ให้ตัวนี้มันเป็นเกิดเชื้อราน่ะ อ้าวมาตอนนี้เรามาเตรียมวัตถุดิบ เพื่อจะทำเห็ดฟางโรงเรือน อันนี้เป็น กากมันจากโรงแป้งมา กากนี้เขาเรียกกากดิน กากดินกากดินก็คือ หัวมันที่ไปแล้วเขาก็ล้างล้างดินออกนั่นแหละ ปั่นดินออกมาก็จะมีทั้งหนวดเป็นหนวดเศษหัวมันอย่างเงี้ยมันจะมีขารากเล็กๆมันอยู่เนี่ยมันก็จะออกมาก็ปนอยู่พวกนี้ก็จะให้ความร้อนดีอยู่ และอีกกากชนิดหนึ่งที่เอามาผสมก็คือกากล้าง กากเนี้ยกากล้างคือเขาฝาน เอาดินออกมาแล้วเขาก็มาล้างล้างแล้วเขาก็ฝานฝานเปลือกมันออกนะให้มันเหลือแต่แป้งเนี่ยเนี่ยเขาเขาจะไปฝานอย่างนี้ออกใช่ไหม ฝานฝานฝานออกไอหัวที่มันเป็นแป้งเขาก็จะเข้าไปบีบเอาแป้ง ก็เอาสองชนิดนี้มาผสมกัน
ไปซื้อมาจากไหน
อ่าโรงแป้งทั่วประเทศมีแต่ว่าที่นี่ใกล้ที่สุดก็อยู่ที่พระยืน
อืม
พออยู่ชัยภูมิเนาะชัยภูมิมันมีอยู่สักประมาณที่ใกล้ก็สามจุดก็คือละหารที่หนึ่ง อ่าไออำเภอจตุรัสแล้วก็หนองบัวระเว อีกที่หนึ่ง ใช่ไหมมันไกลมันทางโน้นมันไกลเพราะใกล้ทางขอนแก่นก็ไปเอาขอนแก่นเอามา
ราคา บอกได้ไหมราคา
ราคา ที่ขอนแก่นนะแต่โรงงานจะขายราคาไม่เท่ากันบางโรงงานถ้ามันเยอะเขาก็จะให้ฟรี
อืม
อ่าบางบางโรงงานแต่แต่ที่นี้มันยังไม่เยอะเพราะหน้านี้เขาคนขุดน้อย
อืม
ถ้าเป็นช่วงพฤษภามิถุนาอะไรเงี้ยคนขุดเยอะมันมันก็จะถูก
อืม
แต่หน้านี้มัน มันดินมันแน่นนะชาวบ้านเขาไม่อยากขุดมันขุดยาก
อืม
มันก็เลยแพงอย่างตันเนี้ยโลโลโล ตันละห้า ห้าร้อยห้าสิบ
อืม
แต่อันเนี้ยตันละ สี่สิบบาทเนี่ยขายขี้ดินเนี่ย
อ๋อ หายดิน บอกพี่น้องไว้เผื่อไปคำนวณราคาเราคำนวณต้นทุนกัน
<laughs> ถ้า เออเออส่วนข้าวขนส่งก็เอารถหกล้อไปก็แล้วแต่ว่าถ้าเรามีรถเองหรือจะไปเอาเองอะไรก็ไอ้อันนั้นเงื่อนไขมันไม่เหมือนกัน แต่ที่เขาขายอย่างเงี้ยถือว่ากากนี่แพง แต่มีกากชนิดหนึ่งอีกชนิดหนึ่งเขาเรียกกากแป้ง กากแป้งที่เขาเอามาให้วัวกินหมักให้วัวกินเนี่ยนะที่มันเขาเขาฝานเปลือกไปแล้วเนี่ยเขาจะไปบีบบีบเอาแต่แป้ง เหมือนเหมือนกากกะทิอ่ะ
อืม
ไอ้มันอีกกากหนึ่งไม่เอามา
อันนั้นก็จะแพงกว่าอีก
เฮ้ยถูกกว่าอีก
ถูกกว่าอีกเหรอ
เอออันนี้แพง มีกากนี่แพงสุดเพราะว่ามันมันมีหัวแป้ง หัวมันเนี่ยมันจะมีเศษเศษเศษมันอย่างนี้เยอะเนี่ยเศษมันอย่างนี้เยอะเนี่ย แต่พอไปไปเอาเนี่ยมันสดเลยนะ วันวันวันนั้นเลยขายดีที่ที่คนปลูกหน้าแล้งคนไม่มีงานทำเขาก็ไปปลูกเห็ดแล้วก็ไปเอาเยอะทีนี้เรามาหมัก เรามาหมัก อันนี้เอามาเก้าตัน ชั่งแล้วได้เก้าตัน การชั่งนี่ไม่ใช่ว่าคุณไปตักผสมกันมานะ ว่าจะเอาเท่าไหร่ก็คือคุณไปเอารถไปใส่ กากดินก่อนแล้วก็ไปชั่ง แล้วก็เข้ามาใหม่ มาชั่งแล้วก็ค่อยไปเอาคือพูดง่ายๆว่า ชั่งทีละครั้งอ่ะ
หักลบน้ำหนักกัน
แล้วก็มา อ่าคิดเงินไปทีละครั้งละครั้ง ไม่งั้นมันก็จะปนกันทีนี้เราได้มาเราก็เอารวมกันทำเป็นชั้น ก็ เอาแกบใส่เอาฟางใส่ก็ได้ใครมี อย่างอย่างนี้มาดู อย่างอย่างพ่อไม่ได้ไม่มีแกบใช่ไหมพ่อก็ไปขอ ขอเวลาเขาสีข้าวอ่ะรถสีข้าวมันก็จะมีพวกเศษอย่างเงี้ยแล้วก็เศษแกลบออกมาอย่างเงี้ย เขาเรียกแกลบหัวสีเนาะ เวลา เวลาเราปั่นข้าวนะมันจะมีอย่างเงี้ยแล้วก็เอามา ก็มาคลุกเคล้าใส่กันถ้าใครไม่มีก็เอาแกบก็ได้หรือเอาลำก็ได้ช่วยช่วยกัน แล้วก็มาผสม
คลุกเคล้าให้เข้ากันทั้ง
คลุกเคล้าให้เข้ากัน
สามอย่าง
ไปทั้งสามอย่างก็มีขี้ควาย
อ่า
มีขี้ควายมีมีเศษฟางเมื่อกี้เนาะมีขี้ควาย มีปูนขาว
อืม
ปูนขาวนี่ใส่สักสามโลขี้ควายสักสองกระสอบหรือว่าไอ เนี่ย
นี่ขี้ควาย
ไอ้
ฝุ่นฝุ่น
ฝุ่นฝุ่นภาษาอีสานเด้อ แต่ว่าภาษาไทยเขาเรียกว่าอะไรปุ๋ยคอกเนาะอันนี้แต่ให้แห้งนะ ไอตัวเนี้ยต้องให้แห้งอย่าเอาเปียกมานะ
อืม
<laughs> คงไม่มีใครเอาเปียกใส่หรอกมั้งมันก็เละเนาะ
ก็คือวิธีการหมักเหมือนเหมือนที่เราเคยทำคลิปไอเห็ดฟางก้อนเตี้ยไปแล้ว
เหมือนกันเหมือนกันเออแต่เรา
เหมือนกัน แต่เราทำเยอะกว่าปริมาณเยอะเพราะว่า
เรามาหมัก
อ่าจะไปใส่ในโรงเรือนนู้นเลยนะครับ
เออ
นู่นอยู่ตรงนู้น
เราเราไอ้ไอ้นั่นเราหมักในแปลงเนาะ
อืม
อันนี้เราหมักนอกแปลงทำไมต้องหมักทีเนี้ย หมักเพื่อว่าให้ให้แป้งที่ได้มาเป็นหัวมันเนี่ย หัวมันมันมาจากโรงงานเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้มันเป็นชิ้นสดๆเนาะ พอเป็นชิ้นสดๆนี้เราต้องหมักให้ให้ตัวนี้มันเป็นเกิดเชื้อราน่ะ เกิดไปย่อยได้แล้วเราเราอบไว้งี้มันจะเกิดความร้อนพอเกิดความร้อนแล้วมันจะทำให้หัวมันนี่มันสุก
อืม
แต่ตอนนี้มันเพิ่งหมักได้สองวันมันยังไม่สุกนะ
ต้องใช้เวลาการหมักกี่วัน
อันนี้ตามทฤษฎีเขาบอกว่าห้าวัน ห้าวันแต่ยังไงเราก็มาตรวจดูเนี่ยอย่างเงี้ยมันยังไม่เปื่อยเลย แต่ถ้ามันมันมันเปื่อยเปื่อยอย่างเงี้ยมันจะเปื่อยง่ายถ้ามันแตกแล้วเนี่ยเนี่ยมันมันจะเละอย่างเงี้ยแสดงว่าใช้ได้
อ่า
แต่ถ้ามันเป็นอย่างนี้อยู่แสดงว่า ต้องหมักไว้อีก อาจจะห้าวันก็ได้ก็แล้วแต่วัตถุแต่ถ้าโรงงานเขามีเยอะเขาเอาของเก่ามาให้ก็ไม่ต้องหมักนานใช่ไหม
อืมอืมอืม
แต่ถ้านี่อันนี้มันเป็นสดเลยเราลองออกมาสดๆเลยเรามาเนี่ยมันมันก็จะเป็นหัวอย่างเงี้ยทีนี้ไอ้อย่างเงี้ยมันกินไม่ได้เชื้อรามันกินไม่ได้มันต้องยุ่ยมันต้องยุ่ย
ก็ต้องย่อยให้มันชั้นหนึ่งก่อน
เนี่ยนี่ให้มันย่อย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 ใช้ย่อยย่อยย่อยอย่างเงี้ยเนี่ยพอมันมีความร้อนนะตรงเนี้ย อุณหภูมิมันเจ็ดสิบเจ็ดสิบองศาใช่นะ เดี๋ยวจะวัดดูไหมเอาอุณหเอาเอาเทอร์โมมิเตอร์นะ
ไม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ก็คือหมักหมักไว้
หมักให้หมักไว้เนี่ยให้ให้ให้หัวมันเละว่างั้นเลยนะ
ให้มันย่อยสักนิดนึงก่อน
มันย่อยย่อยนิดหนึ่งเนี่ยย่อย แล้วพวก อี เอ็ม ปุ๋ยเราก็ใส่ เอามาลด
ก็ วิธีการหมักเดี๋ยว
เหมือนกันกับคนฟางกองเตี้ยนั่นแหละ
อ่าอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวแปะ ลิงก์เห็ดฟางก้อนเตี้ยไว้ให้
ใช่ใช่เหมือนกันเหมือนกันเหมือนกัน
เหมือนกัน ก็มี อี เอ็ม มีปุ๋ยมี
มีปุ๋ยปุ๋ยสองกิโล
อ่า
ไอ้กากน้ำตาลหนึ่งกิโล อี เอ็ม หนึ่งกิโลหนึ่งลิตรหนึ่งลิตรเนาะ
อ่า อ่า
หนึ่งลิตรหรือหนึ่งกิโลนั่นแหละ ก็ลดลาดคนให้คลุกเคล้าให้ทั่วกันแล้วก็เอาผ้าพลาสติกคลุมไว้
ผมไว้หมักทิ้งไว้
ทิ้งไว้ตามนี้ก็สี่วัน
ให้ชัวร์ห้าวันไปเลย
วันนี้ไม่นับวันทำนะ
<laughs>
<laughs> ทำทำวันนี้อย่าไปนับหนึ่งวันนะต้องนับวันที่ถัดไป
อ่าอ่า อ่าอ่าโอเค
เออ ถ้าอย่างนี้ควรจะเป็นห้าวันนั่นแหละมันถึงจะเปื่อยนะ
วิธีการ ต่อจากนี้ก็คือเดี๋ยวจะเอาไปเข้าโรงเรือนก็คงจะได้ถ่ายให้ดูเรื่อยๆเนาะ
ครับ
วันนี้ก็บอกวิธีการหมักก่อนสำหรับ
ก่อนแต่จะสำคัญตอนดูว่ามันยุ่ยไหมไอหัวมันเนี่ยมันยุ่ยไหมสำคัญน่ะหัวหัวมันยังไงเราก็มาเปิดดูแต่ไม่ได้กลับกองนะ
การหมักหมักเชื้อ ไม่ต้องกลับกองเนาะ
ไม่ต้องกลับเพราะว่ากลับยากอยู่
ปล่อยทิ้งไว้มันเยอะ
เดี๋ยวเพราะว่าเราจะเข้าโรงเรือนเข้าโรงเรือนแล้วก็ต้องไปหมักต่ออีก
อืม
หมักต่ออีกสี่วันก็สรุปแล้วหมักร่วมแปดเก้าวันนะตอนนี้อุณหภูมิโรงเรือน
เดี๋ยว
อยู่ที่ สี่สิบเจ็ด สี่สิบเจ็ด
มีปลอดเสียบไว้
มีประหลอดเสียบไว้อยู่ตรงนี้
จากขี้มันที่เราหมักไว้ ครบสี่วันเราก็เอามาเข้าโรงเรือนแล้วตอนนี้
ครับแต่ตอนนี้ได้สองคืนแล้ว ได้สองคืนแล้ว
เปิดดูได้ไหม
ได้เดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะเปิดดูเพราะว่า อยากให้ดูว่าแต่ละวันมันผ่านไปมันเป็นไงแต่การเปิด มันต้องมาทางนี้ นี่คือวิธีปิดเปิด
เป็นก้อนของมัน
เอออุปกรณ์
เอาตัวหนีบมาหนีบไว้
แล้วหนีบมาหนีบไว้ แล้วเล่นเล่นเล่นหนีบกับอะไรเราจะมีโครงฉากอยู่ เดี๋ยวเอาออกกัน การเปิดเพราะก๊าซตัวนี้เป็นก๊าซอันตรายเป็นก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยเรามีโครงฉากไว้อย่างนี้นะ
นี่
เนี่ยเนี่ยเราเรามาแล้วก็มาจับ
โอ้
คีบคู่กัน
ดูดิไอติดกล้องอู้อู้เดี๋ยวเดี๋ยวถอยก่อนร้อนมาก
ร้อนมาก
ไอกล้องขึ้นฟ้าเลยเมื่อกี้
เดี๋ยว เอาลดลงมันปูภูมิลงหน่อยเพราะว่ามันมันร้อนไป
ร้อนไปก็ไม่ดี
แล้ว เห็ดเขาชอบอยู่ที่สี่สิบ ไม่เกินสี่สิบเลยนะสามสามสิบกว่าแต่ว่าเราจะต้องอบให้ได้หกสิบตอนนี้มันสี่สิบเจ็ดตอนอบเราจะทำให้หกสิบเพราะว่าเราก็เติมความร้อนแค่นิดเดียว
อืม
เพราะนั้นเตาเราก็จะจะสามารถทำอุณหภูมิถึงหกสิบขึ้นไปว่างั้นไม่ได้ค่านะเราจะน็อกน็อกที่หกสิบ ตอนนี้ยังเข้าไม่ได้
ร้อนเนาะ โอ้อืมเดี๋ยวว่าแต่กล้องเลยแว่นก็เป็นฝ้า <laughs> โอ้โหนี่แว่นเป็นฝ้าหมดเลยเมื่อกี้
เราถ่ายข้างนอกก็ได้ถ่ายข้างนอก
โอ้ร้อนมาก อ่าถ่ายให้ดูภาพรวมๆโอ้อยู่ตรงนี้ยังร้อนเลยเดี๋ยวซูมเอา
อ่าสูมันก็จะมีเชื้อราทั่วไปเห็นไหม
จะเริ่มเป็นเชื้อราขาวๆนะครับ
แต่เชื้อรานี้มันใช่เชื้อราเห็ดเชื้อรา
โอ้ เป็นเชื้อรา
อาจสารพัดละทั้งเห็ดทั้งอะไรแหละแต่ว่า
อืมอืม
เราเราต้องการย่อยอาหารก่อน ย่อยย่อยย่อยเชื้อเนาะย่อยย่อยย่อยอาหาร ทั้งหลายแหล่ ให้ให้มันอันนั้น ให้มันเป็นพร้อมเป็นอาหารที่เชื้อเห็ดฟางเราเราจะมา อ่ะถ่ายดิ มันก็จะซูมออกเข้าไม่ได้
คนก็เข้าไม่ได้ร้อน เดี๋ยวจะให้ดูข้างใน
เนี่ยก็จะเป็นสีขาวๆนู่นตรงนู้นเห็นไหม
เชื้อราขาวๆนู่น
ข้างบนข้างล่างข้างบนจะเป็นดีกว่าเพราะว่ามันร้อนมาก คนเข้าไม่ได้
ปิดพ่อปิดไม่คือแล้วคนไม่เข้าดีกว่า ร้อน วิธีปิดก็ ง่ายๆ
ก็ปิดธรรมดานี่แหละก็เอาอันนี้มาชนกันแล้วก็หนีบ